อันนี้คือเป็นฟันข้างบนมาใช่ไหมคะ
ใช่ เวลาใส่นะครับ ก็จับให้มันตรงซี่นะ มันจะเริ่มมีแรงดึงนะ ใส่ต้องใส่ทั้งวันถอดทานข้าวกับแปรงฟันนะครับแค่นั้นเอง ส่วนอันนี้เป็นรีเทนเนอร์ตัวจริง ก็ใส่ข้างล่างไปเลยใส่ให้ตรงซี่แค่นี้เอง ที่สำคัญเวลาถอดก็คืออย่าไปดึงข้างเดียว ถ้าดึงข้างเดียวมันจะหักตรงกลาง ดึงทั้งสองข้างเหมือนกันแค่นี้ อันนี้เริ่มต้น step การติดเครื่องมือครับแล้วก็การเคลื่อนที่
ก็เป็น1 เดือนกับ2
หนึ่งชุดกับสองชุด
โอเค
อันนี้นะคะเราแวะมากินข้าวใช่ปะก็ต้องถอดออกแล้วก็ต้องใส่ใหม่นะ ฮัลโหลเพื่อนๆทุกคนคะตอนนี้เนี่ยผ่านมาเป็นเวลา 4 เดือนแล้วนะคะ วันนี้เขาก็ได้นัดกับหมอแล้วนะคะ ว่าเราจะไปเหมือนรับชุดเครื่องมือใหม่อีกชุดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คือเวลา 4:08 นะคะ มินก็เพิ่งเลิกเรียนออนไลน์เมื่อกี้พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบบึ่งไปที่คลินิกยิ้มยิ้มแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากเลยไม่ได้ไปหาหมอนานมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ดึงได้เลยครับแล้วค่อยมาทำรีเทนเนอร์แบบแข็ง
อ๋อค่ะ
เต็มของอีกลูกเสือใส่ไม่เห็นไม่มอง
นี่นะคะที่จัดฟันใสก็จะมีแบบนี้เป็นแบบอิตาลีที่มิงจัดนะคะ แบบนี้แล้วก็จะมี Invisalign แบบนี้นะคะมิงจัดเป็นแบบของอิตาลีนะแต่ของมิงจะเป็นเคสแบบแก้ฟันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะมิงก็กลับมาถึงที่บ้านเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปทำฟันมาเรียบร้อยแล้วอันนี้นะคะก็คือของที่ได้มาวันนี้นะคะ ก็จะมี2ถุงเดี๋ยวเรามาดูของสำคัญสำคัญเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดจัดฟันใสนะอันนี้เป็นของมิงอย่างที่บอกไปว่าเขาจะมีจัดฟัน2แบบนะคะ ก็คือเป็นของ Invisalign ก็คืออเมริกานะคะ แล้วก็ตัวที่มิงจัดอันนี้นะคะ เขาจะเป็นของอิตาลีนะคะ แต่ว่าเนี่ยมิงจะจัดเคสแบบว่าแก้ไขฟันนะคะ เพราะว่าฟันซี่หน้าของมิงตรงนี้นะ มันจะเบี้ยวออกมานิดนึง เพราะว่าช่วงที่รีเทนเนอร์แบบเหล็กของมิงหายอะไรเงี้ยคือไม่ได้ใส่เลยแล้วฟันก็เคลื่อนนิดนึงคุณหมอก็เลยให้มาแก้ตรงฟันซี่นั้นเนาะอันนี้ก็เป็นให้ดูนะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นใสๆแบบนี้ อันนี้เป็นชุดที่2ที่ได้มาแล้วนะคะ นี่นะคะคือเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเหมือนกับ Invisalign เลยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยของนี้จะมีราคาที่ถูกกว่านะคะ แล้วก็แล้วแต่เคสด้วยนะ อย่างเช่นคนที่จัดใหม่เลยโดยตัวนี้นะคะ ก็คือจะเริ่มที่ 45,000 นะคะ ประมาณเนาะ แล้วก็บวกลบอะไรไปนิดหน่อยนะคะเผื่อมีโปรโมชั่นมีอะไรนะ แต่ว่าเคสของมิงนะคะ คือเคสแบบว่าแก้ฟันนะ แต่ว่าเคสแก้เนี่ยก็แล้วแต่คนด้วยนะ เพราะบางคนอาจจะแบบ นู้นเบี้ยวกี่ซี่เบี้ยวอะไรแบบนี้เนาะของมิ้งคือเบี้ยวซี่เดียวก็คือจะใส่2ชุดนะคะ อันนี้คือชุดที่2แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำรีเทนเนอร์แบบใสนะคะ จริงๆอะมิ้งใส่รีเทนเนอร์แบบใสฟันล่างอยู่นะ แต่ว่าฟันบนนี่คือเป็นตัวเครื่องมือจัดฟันนะคะ แบบใสเนาะสำหรับเคสแก้ฟันนะคะ แบบมิงนะคือชิ้นละ 5,000 บาทนะคะ ก็คือจะบอกว่ามิงอะลองจัดแบบเหล็กแล้วใช่ไหมแล้วก็พอถอดเหล็กปุ๊บก็ใส่รีเทนเนอร์แบบเป็นลวดแล้วก็มีเพดานนะ ส่วนตอนนี้นะคะก็เป็นจัดเครื่องมือใสแล้วก็ข้างล่างใส่เป็นรีเทนเนอร์ใสนะ คือจะบอกว่าสำหรับที่มิงนะ มิงชอบแบบใสมาก เพราะว่ามันพูดชัดมากเลยเพื่อนๆเนี่ย คือมิงพูดชัดมาก แต่ว่าถ้าเกิดใส่แบบลวดนะเอ้ยแต่ว่าใส่แบบลวดอะน่ารัก อันเนี้ยชอบ ใส่แบบลวดจะรู้สึกว่าแบบน่ารัก แต่มันจะพูดไม่ชัดเลยจริงๆ อันนี้คือเป็นปัญหามากว่าไม่ค่อยได้ใส่เพราะบางวันออกไปทำงานข้างนอกทั้งวันเนี่ย ก็จะไม่ได้ใส่แบบลวดเลยนะคะ เพราะต้องไปถ่ายนู่นถ่ายนี่คือมันไม่สามารถใส่ได้ แต่แบบใสเราสามารถใส่ทำงานได้ใส่ได้ทั้งวันคือสะดวกจริง ๆ อันนี้ชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนข้างหลังกล่องเครื่องมือนะคะ ที่เขาให้มาตรงนี้นะ ก็จะเป็นวิธีใส่นะคะ เนี่ยเขาก็บอกว่าให้ล้างก่อนใส่นะ แล้วก็ใส่ 2 นิ้วอย่างเงี้ย กดให้สุดแบบที่มิงใส่เมื่อกี้นะคะ เวลาแกะนะคะ แกะจากด้านในสุด อุ้ยจะบอกว่าคุณหมอดูคลิปนี้อยู่ไหมคะ มิงแกะผิดหมดเลยหมอ คือเขาบอกว่าเวลาแกะใช่ไหมให้แกะจากด้านในคืออย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยออกมาใช่ไหมแต่มิงอะแกะอย่างนี้ตลอดเลยชุดแรกดีนะมันไม่หัก ก็คือแสดงว่ามันแข็งแรงเลยนะ เพราะว่ามิงทำผิดวิธีแต่มันไม่หัก แล้วก็แปรงทำความสะอาดหลังใช้นะคะ อันนี้ก็ทำผิดขั้นตอนไปแต่ว่าก็ถือว่าได้ผลนะ เพราะว่าจัดชุดแรกมาใช่ไหมฟันมิงก็เข้านะ เพราะตอนแรกซี่เนี้ยมันเบี้ยว ก็พอจัดชุดนี้เสร็จใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำรีเทนเนอร์แบบใสแล้วนะคะ เหมาะสำหรับคนเนี่ยที่แบบว่าไม่อยากให้เห็นเหล็กถ่ายโฆษณาอย่างเงี้ยมันก็คือต้องห้ามเห็นเหล็กเลยใช่ปะแบบนี้แบบตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วถ้าถามว่าเจ็บไหมนะ เป็นชุดแรกของมิงที่ตอนแรกตรงเนี้ยอันเนี้ยเบี้ยวแบบเห็นได้ชัดใช่ไหมอันนั้นเจ็บมากก็คือเจ็บเหมือนกับตอนที่ใส่ลวดเลยนะคะ มันจะมีความปวดๆตึงๆเหมือนตอนใส่ลวดเดะเลย แสดงว่ามันได้ผลนะคะ แสดงว่าฟันเราเนี่ยกำลังจะเข้าที่แล้ว แต่ว่าวันนี้เจ็บไม่เท่าครั้งที่แล้วนะ วันนี้ยังแบบทนได้นะคะ อีกถุงนึงนะคะก็จะเป็น นี่นะคะ อันนี้คือตลับหรือว่ากล่องใส่รีเทนเนอร์นั่นเองนะคะทุกคน คืออันเนี้ยมิงซื้อมาฝากเฮียด้วย เพราะว่าเฮียแบบว่าบ่นว่าอยากได้กล่องใหม่ก็เลยซื้อมาฝาก จะรีวิวให้ดูนะคะ กล่องที่ดีนะมิงว่ามันควรจะมีที่ระบายแบบนี้นะคะ นี่ใครที่ใช้รีเทนเนอร์ก็จะเข้าใจดีมันควรมีที่ระบายอุ้ยทุกคน อันนี้มันคือรุ่นใหม่ปะเนี่ย รุ่นเก่ามิงไม่ใช่แบบนี้ นี่นะคะเขาจะมีร่องแล้วก็ให้เปิดแบบนี้ นี่ อันนี้ของพี่มิงเป็นสีเขียวเข้ม อุ๊ย มันมีความน่ารักปุ๊กปิ๊กกระจุงกระจิง เดี๋ยวเราเอาติดสติกเกอร์อะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะน่ารักขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวลงใน story IG ให้ดูแล้วกันนะว่าตกแต่งออกมาแล้วเป็นยังไง นี่อันนี้ของมิงเป็นสีนี้นะคะ เป็นคนชอบแบบสีนีออน อันนี้เป็นสีเขียวนีออนนะ นี่นะคะ ก็ซื้อมานะคะ ใช้กับพี่ชาย ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้แล้วก็เมื่อคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับฟัน อยากจะมาปรึกษาคุณหมอก็มาปรึกษาได้เลยนะคะ เพราะคุณหมอใจดีมาก แล้วก็พี่ๆในคลินิกนะคะ ใจดีทุกคนเลย นี่ทุกคนจะให้ดูนะ อันนี้คือแผนที่เด้อใครจะมานะคะเนี่ยแคปไปได้เลยนะคะ เมื่อก่อนอะมิงกลัวหมอฟันนะ เพราะว่าเป็นคนมีปัญหาเกี่ยวกับฟัน มิงฟันเกมากนะ เมื่อก่อนก็เลยจะค่อนข้างกลัวหมอฟันนะ ต้องไปถอนนู่นถอนนี่กลัวมาก แต่ว่าพอมาทำที่คลินิกนี้นะ คุณหมอมือเบามาก แล้วก็ใจดีมากเลยนะคะ มิงก็เลยไม่กลัวหมอฟันอีกเลยทุกคน แล้วคือจะบอกว่ามิงแนะนำเพื่อนมาที่คลินิกหลายคนแล้วนะคะ แล้วพอเพื่อนมาใช่ไหมก็จะมารีวิวกับมิงตลอดเลย คุณหมอใจดีมากน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเพื่อนๆที่มิงแนะนำไปเขาก็ประทับใจกันทุกคนเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองกันดูเนาะ ใครที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ ไปปรึกษาคุณหมอได้เลย คลิปนี้ก็มาประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็เอาไว้ตอนที่ถอดชุดเครื่องมือนี้แล้วไปทำรีเทนเนอร์ใส่นะคะ ถ้าอยากดูคลิปก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ส่วนคลิปจัดฟันอื่นๆ ตั้งแต่สมัยตั้งแต่ฟันแบบเกๆเลยนะ ตั้งแต่เดือนแรกเดือน2เนี่ยอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะ ไปดูกันได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ กด subscribe และกระดิ่งด้วยนะ มาคลิปใหม่จะได้มาดูกันทันนะคะ บ๊ายบาย